สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกูอยากเล่ากล้องไหนวะกล้องนี้สิวันนี้เราอยู่ในสถานที่ก็คือร้านของคุณกุ้งบ้าน
บ้านม่านไม้
ใช่เป็นคอฟฟี่ยังไม่เปิดเปิดวันที่ 9ข้อมูลกูมาจากไหนวะวันที่9เนี่ยอยู่ไปหาเอาเองนะ
บ้านของคุณ ครับ วันที่11 แล้ว ไปหา
ยิงมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกมึงไม่ต้อง อ๋ออยู่ข้างๆอยู่หน้าวัดนนทรี
ครับ
ใช่เขาร้านเขาเป็นสเต็กกับคาเฟ่
อืม
ครับแล้ววันนี้ก็เคยฟังเรื่องของพี่กระปุกที่สมัยพี่กระปุกแกอยู่กับหน่วยงานหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเรา อ่า
ที่มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะ
อืม
ปฏิสังขรณ์ โบราณสถาน
โบราณสถานใช่ไหมที่เกี่ยวกับ
ใช่
อ่
ต่างๆฮะ
ใช่วันนั้นน่ะ
า
ก็คือมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนชวนให้ไปเกี่ยวกับโบราณสถาน
ครับ
ครับ
แล้วตัวพี่กระปุกก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งเลยที่นี่มันที่ศักดิ์สิทธิ์มัน
อืม
อืม
ที่แรง
อืม
เพื่อนไม่เชื่อ
ครับ
มันก็บอกให้มันจุดธูปขอพระแม่ธรณีก่อน คือเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหงส์พรหมโยสุสานทุ่งมน
ครับ
ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์หลายๆที่เราเชื่อศรัทธาในว่าวิญญาณมีจริง
แม่กระปุก ผู้พบเจอและสัมผัสกับวิญญาณได้ตั้งแต่ยังเด็ก
เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
เราจะเห็นผีบ่อยแต่เราไม่รู้คือผีแล้วนั่งคุยเขาคือหนึ่งสมัยก่อนวัดไผ่สมนรินทร์เป็นวัดประจำตระกูลของที่บ้านพี่นะ
ครับ
จะเป็นเชิงตะกอน พี่เนี่ยชอบไปตีไก่พี่จะถีบจักรยานเสือหมอบไป โอ้โหสิ
เชิงตะกอนนี่คือเผากลางแจ้ง
มันยังไม่มีเมนตอนนี้นะ
อ่า
อืม
ตอนนี้รู้สึกจะอายุ10 กว่าขวบ
ครับ
ก็ ถีบจักรยานไป ก็เห็นเขากำลังเผาศพกันอยู่ก็เข้าไปถามสัปเหร่อชื่อ ลุงสำราญลุงลานเผาใครเขาไม่ตอบ
อืม
เขาก้มหน้า เราก็บอกว่าแล้วเผาใครวะเราก็เลยแบบเราเด็กทุกโซนแล้วนะเรื่องผีเราเฉยๆไง เราก็ไปช่วยเขาพอช่วยเสร็จปุ๊บก็ไปถึงบ้านก็ถาม พ่อพ่อ ใครตายที่วัดอ่ะพ่อบอกไม่มีอ่ะแล้วกูไปช่วยเขาทำอะไรวะเข้าใจป่ะ
คือพี่ปุ๋งนี่ไปช่วย
อืม
จนเสร็จงาน
ใช่ใช่ก็คือขามันชี้มาพี่ก็เอาไม้อย่าแทงที่เชิงตะกอนใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วกูช่วยใครวะ
อืม
พออีก2 วันก็มีคนตาย เข้าใจป่ะ
แต่วันนั้นไม่มีคนตาย
ไม่มีคนตายค่ะอีก2 วันมีคนตาย
แต่เราเห็น
เราเห็นแล้วเราไปทำอ่ะตอนนั้นเราอายุ10 กว่าขวบ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเราจะเห็นอะไรแปลกๆพ่อก็กลัวว่าเราจะเพี้ยน
อืม
อืม
ก็ให้เราไปอยู่ครูบาอาจารย์
ครับ
ครับ
คือตอนนั้นสมเด็จธีราจารย์ก็คือเป็นพระพรหมโมลีอยู่วัดเรียบ ก็บอกว่าก็เราก็ไปแล้วไปกับพี่ชายเราชื่อพี่หมู นะ
อืม
อันนี้ เขาก็บอกว่าดวงเราอ่ะมันดวงเกี่ยวกับว่า ต้องเจอพวกนี้
จะต้องเห็น
ต้องเห็นแล้วก็ช่วยเหลือเขา
อืม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นต่างๆทุกอย่างทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะไปเวียนเวียนไป วันหนึ่งเพื่อนชวนไปล้างป่าช้า
อืม
ไปล้างป่าช้านะล้างสุสานไม่ขอไม่บอกที่นะครับ
ครับ
อืม
ไปล้างสุสานเราก็ไป
ครับ
เราอะต้องกินเจกินมังสวิรัติ
อือฮึ
แต่เผอิญนะเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ เราเป็นคนที่เราต้องท้าพิสูจน์
เอาแล้วตอนนั้นพี่ปุ๋มไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้
ไม่เชื่อค่ะพี่
เรื่องวิญญาณผีเผลอไม่รู้จักไม่เชื่อื
ค อพี่คุยอะพี่นึกว่าพี่คุยกับคนไง แต่คนคนนี้เป็นผีกระทั่งเปรตนะพี่ยังไม่รู้เป็นเปรตเลยมันนอนขวางคณาที่บ้านอะ
อ๋อ เออ อืม
พี่ยังคิดว่าอะไรตัวอะไรมันยาวคนนั้นน่ะจนมาเล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านบอกอ๋อเนี่ยมันโกงที่ดินวัดมันเลยเป็นอย่างนี้ พี่ก็จำฝังใจเลยว่าถ้า กูโตขึ้นกูจะต้องช่วยเหลือศาสนากูกลัวเป็นเปรตกูกลัวเป็นอะไรกลัวอะไรเงี้ยืกูจะไม่คดโกงใคร
อ ม ครับ
และเงินอะไรเงินของวัดกูก็จะไม่ยุ่งทุกอย่างนะกูจะไม่แตะต้องเลยกูจะเอาเงินส่วนตัวกูหรือใครบริจาคอะไรมาเนี่ยกูจะต้องมีที่มาที่ไปให้โจ่งแจ้งนะ
อืม
หรือวัดคนไหนยืมตังกูก็ต้องมีสัญญาเงินกู้กับกูไม่งั้นเดี๋ยวจะหาโกงเงินวัด
อ่า
พี่ทำละเอียดยิบเลยนะ
เอาศาลามาจำนอง
ได้จะเอาอะไรมาเลยนะ ทุกอย่างคือพี่ทำละเอียดหมดนะพี่มีหลักฐานข้อมูล
แล้วคราวนี้ไปล้างป่าช้า
ไปล้างป่าช้า
เห็นว่าที่คุยกับผี
คือพี่ไม่รู้คนนี้เป็นผี เขาบอกว่าถ้าจะล้างป่าช้าน่ะ หนึ่ง เจ้าเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ไหมเจ้าเป็นเด็กบริสุทธิ์ไหมพี่บอกอ๋อเต็มร้อย
มา
เพราะเรื่องนี้ไม่ชอบอยู่แล้วถ้าตีไก่หรือไอ้ยิงกันพันแทงกู
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
นั่นน่ะเหรอ
ครับ
20 กว่าแล้ว
20 กว่าแล้ว
เขาก็บอกว่า
กำลังสาวสวยเลย
เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายบอกว่าดูเองแล้วกัน
อือหือ
ยืนค่อมที่โลยืนค่อมที่หลุมแต่ไม่รู้คือหลุม ยืนอยู่เขาโผล่ขึ้นมาเลยแต่นี่เราก็นึกว่ามันโป๊เพ6 โมงกว่าเขานั่งกัน3 คนพ่อแม่ลูกนายใหญ่เขาเรียกพี่นายใหญ่ แล้วกูเป็นอะไรวะอ่ะนายใหญ่ก็นายใหญ่จุดสาธุทำมือเงี้ยนะเสร็จปุ๊บเขาเดินออกมา3 คนพ่อแม่ลูกจูงมือมา นายใหญ่นายใหญ่มาแล้วเหรอ เราบอกใครว่านายใหญ่เราก็หันไป
อืม
อ้าวใครวะ
มีเราคนเดียว
มีคนเดียวบอกเราก็บอกมีอะไรจ๊ะ พวกเนี้ย เดิน5 ก้าว แล้วก็ถอยหลัง3 ก้าวแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บอธิษฐานจิตจะเจอสิ่งที่ปรารถนา เราบอกอ๋อมากับเพื่อนมาล้างป่าช้าศพ100 ปีว่างี้นะเขาบอกว่าจะสมปรารถนาเราก็บอกขอบใจมากเลยบ้านอยู่แถวนี้แล้วบอกอยู่ตรงนี้เขาชี้ไปเราก็เห็นเป็นบ้านเราก็บอกโอ้ดีจังเลยแล้วพวกเนี้ย เขาก็มีขนมมาให้เรากิน แต่ในหูเราได้ยินว่ามึงอย่ากินนะถ้ามึงกินมึงไม่ได้กลับ
อืม
อ่ะนะเราก็บอก แล้วมันคืออะไรวะพูดเนี่ยยังขนลุกอยู่เลยนะพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าแล้วมันคืออะไรวะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราอะเป็นเด็กที่ซุกซนมีหนังกระติกมีอะไรนะ ก้มลงไปอะ มันไม่ใช่คนอะมันไม่ใช่คนอะขามันลอยขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งอะมันไม่ได้นั่งกับพื้นอะเข้าใจป่ะ แต่นี่
หมายถึงคนสามคนนั่นน่ะ
3 คนอะเด็กมันทำเงี้ยเด็กทำแอะอย่างเงี้ยมันทำแอะอย่างเงี้ย
นั่งไม่ติดพื้น
พุทโธก็เอาไม่อยู่อิติปิโสก็ท่องไม่ได้นะ
ครับ
หาอะไรก็ทุ่งไม่ได้เลย
ลืมไปหมด
ไม่ค่ะ เยื่อแตกค่ะนั่งเลยค่ะ <laughs> คือมันบอกเหม็นแล้วมันหายว่าไปเลยพอหายว่ากูวิ่งใส่ตีนหมาออกมาข้างนอกเลยพอมาเสร็จปุ๊บพอไม่ได้แค่ ไม่นอนแล้วที่บนศาลากับพวกมันกับพวกกลุ่มไอ้พวกกลุ่มไอ้ล้างประชานะ
อ่า
กูไม่เอาแล้วกูไปนอนโรงแรมคืนละ300แม่ตามไปที่โรงแรมบอกว่าอย่าลืมนะที่เราบอกเช้าขึ้นมาเชื่อไหมไม่มีราคาที่ใครเห็นเมื่อคืน
อันนี้หมายถึงว่าล้างป่าช้าแล้ว
คอมหลุมศพอยู่
อ่า
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นป่าช้าเพราะว่าจริงๆมันเป็นป่าช้าแต่มันให้เราเห็นว่าเป็นบ้านคน
อ่า
อืม
คืออันเนี้ยโกดังอ่ะโกดังใช่ไหมเป็นโกดังอ่ะให้เห็นเป็นบ้านคนซะแต่จริงๆมันไม่ใช่
ครับ
เพราะ6 โมงเย็นอ่ะไม่มีใครเข้าไปหรอกพี่เนี่ยเสือกแต่ละแต่ขับโมอไซค์จอดปุ๊บแปลบเลยนั่งลงเลย แต่มันไม่ใช่มันเป็นที่คนจีนเขาต้องเอาส้มไปไหว้5 ลูกอะบอกเจ้าที่อ่ะแล้วก็ถึงจะไหว้ได้ก่อนเข้านะ
อ๋อ
เราเห็นเป็นบ้านเข้าใจไหม
เขาเรียกอะไรนะเจ้าที่
เจ้าที่อ่ะน่ะมันเป็นของคนจีนนะเจ้าที่นะและเสร็จแล้วปุ๊บก็จะต้องขึ้นไปไหว้อีกที่หนึ่งนะ
ครับครับ อ่า
และเสร็จแล้วปุ๊บเข้าไปข้างในอ่ะ โอ้ยโยกูเดินเข้ามาถึงข้างในในป่าช้าเลยเหรอมันมีป้ายทุกหลุมค่ะมันป้ายว่าหลุมที่จะต้องเขาจะปักว่ามีธูปปักใช่ไหมว่านี่จะต้องล้างใช่ไหม100 กว่าหลุมเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่บ้านคนหรือว่ากูนึกว่าบ้านจัดสรร <laughs>
คือไม่เหมือนเมื่อคืนเลย
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
คนละแบบกันเลย
คนละแบบ ไปหลังค่ะไปหลังแล้วก็ไอ้ที่เราต้องขึ้นไปไหว้อะเขาเรียกอะไรนายใหญ่ต้องไปไหว้ของใช่ไหมเจ้าป่าช้านะ
อืม
พี่เห็นเป็นบ้านมีคนนั่งแบบเหมือนกับเขาทำอะไรอยู่บนบ้านเลยเหมือน
คือแต่ละฮวงซุยแต่ละฮวงซุยที่เก็บศพเนี่ย พี่เห็นเป็นบ้านหมดเลย
เป็นบ้าน แล้วพี่บอกกูประสาทหรือเปล่าว่าก็คิดในใจก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังนะเสร็จแล้วนึกขึ้นได้ว่า <laughs> สงสัยกูจะทดลองดูที่มันบอกให้9395แหละจริงกูเจอสามพ่อแม่ลูก
เออ
ในหลุมนะ
ในหลุมนั้น
เดินเดินก้าวไปข้างหน้า5
เดิน
ก้าวถอยหลังสอง
59
เข้าไปมาหลายก้าวแล้วพอหยุดปุ๊บ เจ้าพิธีอะ
ครับ
อาแปะ
อ่า
สวดต้งเต้งต้งเต้งเขาปักทูบปักทูบปุ๊บ อาหมวย
เรียกเราหมวย
หรือเดินไป
อ่า
กูบอกว่า แล้วกูเดินไป มันจะฆ่ากูตายเปล่าเนี่ยเพราะเมื่อคืนมันก็หลอกกู
อืม
สันดานถ้าวันนี้หลอกกูไปขุดแม่มันหรอกสนที่มันกันด่าเลยนะเดินไปเลยเดินเสร็จปุ๊บเว้ยเจอเลยครับ3 2 9 5อย่างนี้เลยหลุมอย่างนี้เลย แล้วก็เขาก็ปักธูปปักธูปเสร็จปุ๊บ พี่อุตริยพี่ยืนแม่อย่างนี้เลยเนี่ยขวางแม่ยืนกลางนี่เลยพอเรานุ่งเกงเสียทุกเก่า ยืนเสร็จเมื่อคืนหลอกให้กูเยี่ยวแตกวันนี้เจอแน่กูจะเยี่ยวแม่เลยขุดเจอจริงๆสามพ่อแม่ลูกอยู่นั่นเลยเขาเป็น
เป็นโครงกระดูกโครงกระดูกสามโครงพ่อแม่ลูกเนี่ย
คือพ่อเนี่ยข้างหลังมีแผ่นยัน แผ่นอักขระ
อ่าฮะ
มันเคลื่อนมันไม่ได้สายและศพจะเคลื่อนแต่เผอิญพี่เป็นเด็กบริสุทธิ์ที่อย่างเงี้ยอันเงี้ยนะทีนี้เลย ยืนอย่างนี้เลย กูทุกส่วนของกู พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ กูเป็นลูก หลานขุนนรินทร์ กูมีไว้เป็นลำกูกูเป็นลำกูกูขอบารมีกูทั้งร่างกายกูนะให้พวกมึงทั้งหมด ตูมพอตูมปุ๊บ
อืม
แปะกงอะแปะ อาหมวยรู้ทำอะไรอะ ศพไม่เคลื่อนเลยหรือข้ามทุกหลุมสิชิบหายแล้วกูเป็นแค่ในวันนั้นใช่ไหมกูขนลุกไปหมดเลยอะหัวตั้งเลยนะจุกกระดกเลยอะคิดแค่พอแล้วกัน
เออ
เอาคิดแค่นี้พอเพราะว่า ตัวพี่อาจจะทำอะไรก็ได้แต่เนี่ยจุกจะกระดกที่หัวหัวจะกระดกตลอด เนี่ยหลักฐานมีเอยืนยันได้เลยขนาดติดกิ๊บทั้งหัวนะมันจะกระดกขึ้นมาเลย
คือผูกจุกเนี่ย
ไม่ต้องผูกครับเปิดผมอย่างเงี้ย
ผูก
รู้เลยว่าหัวตั้งหัวตั้ง
อ๋อผมตั้งผมตั้งผมตั้ง
หัวตั้ง
มันตั้งแค่3 เส้น
แค่3 เส้น
ถามนี่ได้เลย3 เส้น อ่ะและพี่รู้เลยว่า3 เส้นนี่คือพุทธคุณ
อืม
ที่พี่ลงอักขระที่กระหม่อมไว้
ครับ
อ่ะครูบาอาจารย์ที่ลงกระหม่อมให้เยอะมากไม่ต้องเอ่ยถึง
ครับ
องค์สุดท้ายที่ลงกระหม่อมให้พี่คือหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสารปูน
อืม
ว่าทีนี้องค์สุดท้ายคือหลวงพ่อสวัสดิ์หลวงพ่อเพี้ยนไม่กล้าลงหลวงพ่อเพี้ยนลงตรงนี้มีรูปถ่ายหลวงพ่อเพี้ยนมีหลักฐาน เจ้าว่าที่ตอนนี้ชื่อสมชายก็รู้ว่าพี่แสบขนาดไหนเนี่ยลงตรงนี้หลวงพ่อเพี้ยนไม่กล้าลงนี้หลวงพ่อเพี้ยนบอกว่าลงไม่ได้ตรงนี้พระอริยหมด หลวงพ่อเพิ่มไปที่บ้านหลวงพ่อเพิ่มมาลงที่หูให้ จะให้หูทิพย์แต่จริงพี่ไม่รับรู้ คือพระอริยะหมดเนี่ยลงให้พี่หมดจนพี่ประสาทอ่ะ
อืม
พี่เห็นอะไรแล้วมันใช่อ่ะ หรือจนพี่ไม่รู้ว่าผีหรือคนอ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยประสบการณ์
สัมผัสได้หมด
สองขึ้นสองแล้วมาพอเสร็จแล้วปุ๊บ พี่หายไปตอนที่พี่แต่งงาน พอสามีตายปุ๊บ มันกลับขึ้นมาใหม่ สมเด็จส่งให้พี่มาอยู่กับหลวงพ่อ
คือ ไอ้ความที่เห็นอะไรหายไป
หายไปเลย
ตอนที่ก่อนแต่งงาน
แต่งงานแล้วหายเลย
เหรออืม
แล้วกลับมาอีกครั้งได้ยังไง
หายไปจริงแต่จะมีสัมผัสรู้ว่าตรงนี้อันตราย พี่นะขับรถพี่ชอบแบบพี่แสบมาพี่ขับรถเรื่องของพี่ไปเรื่อยๆนะสมัยก่อนพี่ขับฮาร์เลย์และพี่จะมีชุดหนัง
พี่ขี่มอไซค์ฮาร์เลย์ด้วย
ใช่พี่มีชุดหนังมีต่อครบหมดเลยทุกอย่างทุกวันนี้กางเกงหนังก็อยู่เสื้อหนังก็ยังอยู่ของนอกนะคะไม่ใช่ของใน
มอไซค์
ทุกขายแล้ว
หายแล้วนึก
ขายไปแล้ว
ผัวตาย
ว่าตอนนี้ยังขี่มอไซค์อยู่
โอ้ผัวตายขายทิ้งค่ะสนับทุกอย่างมีหมดมีทุกอย่างมีหมดเลย
ตอนนี้ไม่ขี่แล้ว
พี่ มาที่วัดเนี้ย พี่เจอเปรต เปรตเป็นพระ พี่ถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกใช่เขารอการเวียนว่ายแต่เกิดจากมึง ให้มึงอโหสิกรรมให้แกไม่ได้มึงนะ ให้กระปุกอโหสิกรรมให้พี่บอกแล้วคืออะไร กระปุกคือนายใหญ่นายใหญ่คืออะไรแล้วไม่เข้าใจตอนนั้นนะ กลับไปหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์บอกว่า สักวันหนึ่งจะมีชื่อเสียงโด่งดังและจะเสียชื่อเสียงครูบาอาจารย์นี่คือหลวงครูบาบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่มมาที่วัดใหญ่ชัยมงคลและมาที่บ้านพัดยังอยู่ที่บ้านอยู่ครูบาบุญชุ่มทำนายพี่11ข้อปรุงหมดเลยข้อที่10จะเสียชื่อเสียงข้อ11สุดท้ายจะได้พุทธคุณสูงและชื่อเสียงจะกลับมาด้วยคุณธรรมและมโนธรรมและศีลธรรมของเราเอง
ครับ
เงินทุกอย่างซื้อกระปุกไม่ได้ซื้อได้ด้วยใจ
อืม
พูดอย่างนี้เลยเพราะว่ากระปุกมีแล้วกระปุกเป็นคนที่ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับมาเจอกุ้งที่อัชรา
ครับ
ก็ตั้งนั้นมาเบอร์เกอร์กุ้งตลอดทำบุญไม่เคยเรียกอะไรใคร
อืม
มาเรียกอะไรใครเมื่อปีที่แล้วปี66 66เรียกอะไรเพราะว่า FC เยอะ
ไม่เคยเรียกอะไรใครนี่เงินส่วนตัวตลอด
ส่วนตัวค่ะตลอด
กี่ปี
20 กว่าปีอะ
อืม
สามีตาย20 ปี20 ปีเต็มนะกุ้งนะ20 ปี
หลังจากที่สามีพี่ปุกตาย
เห็นว่าพี่กระปุกเนี่ยมีเซนส์เสมอก่อนที่จะทำอะไรจะมีเซนส์จะ
ไม่ 10 นาทีอย่างเมื่อกี้นั่งคุยกับเราอยู่จำได้ไหม
ครับ
พี่เห็นภาพเด็กพี่ถามเธอเธอบอกไม่ใช่เธอแรกใช่
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บพี่เห็นปู่ พี่เรียกว่านะปู่นเรศวรน่ะพ่อนเรศวรวิ่งเข้ามาแล้วบอกให้เธอไปทำ
อืม
พี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรพี่ก็ถามเพราะพี่ไม่รู้เรื่องพี่จะว่าอย่างเดียวแล้วพี่ก็เห็นผีเต็มเลยพี่ก็บอกโอ๊ยทำไมพี่คือพี่ปล่อยให้มันสองคนไปไม่ได้ถ้าไปไอ้เนี่ยโดนถีบตกแน่พี่เลยต้องเดินตามและเมื่อกี้พี่เลยสงสัยว่าทำไมใครนั่งข้างหลังพี่พี่เลยให้อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกบุญธรรมพี่มีเซนส์เหมือนกันให้มันดูที่ใครนั่งหลังกูวะ
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ตอบ
ตอนไปไหว้เนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
มีแต่เพราะว่าพี่ไม่เห็นเพราะพี่หันไปเขาแอบพี่
ทำไมต้องเลือกผมไปไหว้
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะพี่ไม่รู้ว่าเขาบอก พอนั่งอยู่เนี่ยคุยกันแล้วพอเสร็จว่าอ้าวศิษย์อาจารย์เดียวกันคือหลวงพี่ต้อม แล้วหลวงพี่ต้อมกับเราศิษย์พี่ศิษย์น้องเขาพูดปุ๊บเราเห็นเด็กอยู่บนหัวมาเลยเราก็อย่าพูดเราขนลุกนะ
หัวแรมเนี่ย
เออใช่ แล้วก็มีลูกมีแท้งไหมมันบอกไม่มีเคยพาใครทำแท้งไม่มีพอเสร็จแล้วปุ๊บมันนั่งไปโอ้พี่ที่ญี่ปุ่นอะไรมันพูดเลยนะที่บอกไอ้เหี้ยไปด่ามันเมื่อกี้ด่าที่อุ้ยกระมูคือพี่เป็นคนตรงๆไอ้หายนะมันน้อยนี่
มานานมานานมานานเกิน
มันทำให้คือมันเป็นภาพตัดเลยนะพอตัดปุ๊บเราจะไม่เห็นต่อพอไม่เห็นต่อปุ๊บโอ้โหนี่ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นภาพขึ้นมาเลย
จนจำไม่ได้
ว่าปู่พุ่งมาเลย เนี่ยพระนเรศวรพุ่งมา
ครับ
แล้วพี่ก็เลยเห็นแปลกๆก็เลยบอกเอาไปเอาไปเลยไปเลยไป แล้วเมื่อกี้พี่ก็เลยบอกพอเสร็จแล้วปุ๊บพี่ขอปู่ว่าอยากให้รายการเนี้ย ช่วยทำให้คนรู้จักประวัติศาสตร์ พระนเรศวรประกาศอิสรภาพปู่ตากกู้ชาติ
ครับ
รัชกาลที่5ทำให้เรามีรถไฟมีไฟฟ้ามีน้ำประปาอยากให้รู้สึกเนี่ยเรายุคสุดท้ายแล้วเราคงไม่ได้เกิดกันมาแล้วคงจะไม่ได้เจอกันถ้าเจอกันก็คืออะไรแล้วเราว่าเงี้ยมันก็เป็นภาพขึ้นมาให้เห็นเลย ว่าเขาคือใครว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยเป็นภาพให้เห็นก็เลยชวนกันไป
เห็นอย่างนี้นี่พี่ปุกเก่งเก่งประวัติศาสตร์นะแกเขียนหนังสือประวัติศาสตร์นะ
พี่เคยเขียนหนังสือให้วัดพิชัย เกี่ยวกับพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับยังหาอ่านได้ไหมเนี่ย
แต่ไม่มีเวลาให้เรา
ไม่ใช่คือหนึ่งเข้าใจไหม มันเขียนลึกเกินไปเลยโดนเก็บ
อืม
ตอนนั้นพี่ใช้คำว่าทัน ใช้คำว่าทันจริงๆอ่ะ
นามปากกา
พี่ชื่อวรวรรณสมนรินทร์
ครับ
สามีตาย ได้พระราชทานจากสมเด็จเปลี่ยนชื่อเป็นธารวีแสงสว่างแห่งพระธรรม รับปากสมเด็จว่าจะตามรอยพระนเรศวร1
อืม
ปีพระเจ้าตาก1 ปีถวายพระไทย1 ปีก็ทำมาตลอด ตั้งแต่สามีตายเนี่ยคือหนึ่งแล้วก็ผิดศีล มุสาวาทาเม คือรับปากกับองค์พญายมที่ตัวเองรถฟ้ามาว่าจะทำพระ84,000 องค์ ไปสนิทกับหลวงพ่อไพโรจน์ที่พระโคยมงคลไปช่วยเขาแปลพระองค์10 บาทมา84,000 องค์
อืม
อ่ะ
ไม่ได้ทำ ไป
ถวายพามาถวายตามวัดต่างๆ ก็เลยมี
ไม่ได้ทำเองซื้อมา
ซื้อมา
เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปเจอน้องคน
อ๋อ อันนี้คือผิดคำพูดเหรอ
ใช่ ผิดสัจจะ
อืม
คือพี่เนี่ย
บอกว่าจะทำ
มันไม่ได้ทำ
แต่เราไปซื้อ
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขามีโรงหล่อพระเทคโอเวอร์แม่มเลย เงินรายได้ทั้งหมดที่ตัวเองค้าขายมาเรามีปุ๋ยตาน้องโหมปุ๋ยตุ๊กตานะ ปีแรกขาดทุน1 ล้านบาท
พี่ปุกทำปุ๋ย
ปุ๋ยตาน้อง
อาชีพคือทำปุ๋ยอยู่
ทำปุ๋ยกับขายผ้าไหมแล้วก็เล่นหุ้น
อืม ขายผ้าไหมเล่นหุ้น
ห้นทองคำนะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาเงินตัวนั้นมาทำบุญ
โอ้โหนี่เป็นุนักเทรด ครับ
คือปีหนึ่ง เคยพูดกับกุ้งว่าแค่3 ล้านล่อไป5 ล้านก็มี เพราะว่าไม่เงินไม่เคยเหลือเข้าบ้านแต่พี่โชคดีคือพี่ไปไหนพี่ชอบซื้อทองคำ
ครับ
คนที่จะรู้ดีคือพี่เอ๋แล้วก็ในกลุ่มพี่เก่าๆเป็นพวกนายทหารนายพลแล้วก็อัยการรู้ดีเพราะพี่เนี่ยบ้าทองคำ
อืม ครับ อืมตอนนี้มีเยอะไหม
ซื้อ ก็ขายทำบุญเกือบจะหมดแล้ว
รีบตัดบทกูเลย
ไม่
ว่าจะขอซะหน่อย
ปีแล้วขายไป50 บาทจ้ะ
กำลังแรงด้วยตอนเนี้ย
ปีแล้วขายไป50 บาทสร้างพระได้2 องค์นะองค์ละ500,000กับองค์ละล้าน
เหรอ
ตัดกลับมาเรื่องวิญญาณสักนิดหนึ่งพี่ปุ๊
ก็วิญญาณก็คือวิญญาณเนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บ พอกลับมาเห็นอีกแต่นี่ยิ่งเห็นหนักเลยเลย
อืม
คือ พี่
หนักกว่าเดิมอีก
จนประสาทเสียจนคิดว่าตัวเองบ้าเพี้ยนอ่ะ
อืม
เข้าวัดนี้ปุ๊บแม่ออกมาเลย ออกมารับเลย ปลดปล่อยค่าที บอกความจริงปลดปล่อยค่าที บอกความจริงเฮียอะไรกูไม่ได้เกิดกับพวกมึง พี่ก็เลยมึงเล่าสิ ก็เลยนึกถึงคำครูบาอาจารย์ว่าก่อนจะไปเข้าไปไหนให้ไปที่เมน ไปไหว้นายใหญ่ก่อนพี่ก็จะต้องไปขอนายใหญ่ว่าช่วยเล่าให้ฟังมันก็จะเดินตามเล่าพี่ฟังเลยพี่รู้พี่ไม่ได้รู้เอง นายใหญ่ หรือพวกสัมภเวสีโอปติกะเล่าให้ฟัง แล้ว
นายใหญ่คือใคร
นายประชา
อืม
อะไรเหมือนกับอะไรนะปู่กะลาตากะลีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นายประชาเหมือนกับ
พี่เรียกนายประชานายใหญ่ พี่เรียกของพี่อย่างนั้นแต่ไม่รู้ใครเรียกไงแต่พี่เรียกพี่อย่างนั้นนะ
ครับ
พี่ไม่เคยเรียกตากะลากะลีพี่เรียกนายใหญ่
อืม
นายใหญ่เจ้าขาหลานมาแล้วเจ้าค่ะช่วยเล่าให้หลานฟังหน่อยสิว่าที่นี่มีอะไรเพราะหลานมาเนี่ยหลานต้องการให้วัดเจริญรุ่งเรืองหลังไม่ได้เอาใครเดี๋ยวหลานไปต้นบุญได้เลย50,000หลานไปต้นไม้ให้10,000เลยไปต้นไม้5,000เลย
อย่างนี้ตลอด
อย่างนี้ตลอดค่ะ แล้วก็ไปพาคนมาช่วยจริงๆแล้วก็จะเห็นภาพว่าวัดเนี้ยจะได้เงินเท่านี้วัดนี้จะได้เงินที่แล้วเขาก็ได้จริงๆเราไม่ได้เคยไปยุ่งเงินวัดเพราะว่าเราไม่เอาอยู่แล้วเรากลัวเป็นเปรต
การที่พี่ปุกไปเห็นวิญญาณเห็น ต่างสัมภเวสีต่างๆเนี่ยภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไง
เป็นคน
ก็เหมือนคนทั่วไป
เหมือนคนเนี้ย
แต่เขาแต่งตัวไม่เหมือนเรา
เป็นยังไงครับ
เขาจะใส่บางคนก็จะเป็นผ้าเตี่ยวเงี้ยแล้วก็นุ่งจุกกระเบน นั่งกินหมากอยู่
คือแล้วแต่อายุแล้วแต่ปี อะไรปีชาติของเขาที่เกิดมั้ง
คือ เอาเนี่ยพี่จะมีรถชื่อไอซันรถพี่ชื่อไอซัน
สมัยไหน
เสือกดับตรงเนี้ย และตรงเนี้ยมันเป็นป่าช้ามันเป็นที่เขาเรียกโกดังใช่ไหม แล้วข้างหลังไปมันจะมีเมนพี่เห็นเมนเป็นอะไรเป็นโบสถ์ <laughs> ว่าอย่างไงเป็นโบสถ์เห็นเป็นโบสถ์เนี่ยจริงๆ ที่ไหนมาที่ปีล็อก วัดปีล็อกเนี่ยเห็นเมนเป็นโบสถ์
อืม
พยานพี่มี15 คนเป็นทนายอัยการผู้พิพากษาเป็นอะไรหมดไปกับพี่
ทุกคนเห็นเป็นเมน
ทุกคนเห็นเป็นเมนหมดแต่พี่เนี่ยเห็นเป็นบ้าน
เห็นเป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์เขาก็เลยตามใจพี่เขาไม่นอนเขาไปนอนศาลา
โบสถ์ก็โบสถ์ว่าไง
โบสถ์ก็โบสถ์
เขาบอกโบสถ์ก็โบสถ์ตามสบายแม่คุณเขาว่าไงนะแล้วเขาก็ไปนอนบนศาลานะ พี่ก็เดินไปที่เมนพอเดินเมนปุ๊บ พี่กำมือเนี่ยลูบตรงเนี้ยเอาสังกติลูบหน้าเนี่ยพอลูบเสร็จปุ๊บพี่เห็นเลย พี่บอก
เป็นอะไร
เป็นเมนเนี่ยเป็นเมนเนี่ย
<laughs>
แล้วพี่บอกว่าแล้วทำไมมาให้พี่เห็นเนี่ยเขาบอกไม่งั้นเจ้าไปเดินเข้ามา
อ๋อ
อ๋
อืม
เขาบอกเจ้าเคยฆ่าฟันคนที่นี่ตายเจ้าเคยตามนักรบตาม
อ
ตากสินมหาราชมา
อืม
เจ้าช่วยเหลือข้าหน่อยได้ไหมให้ข้าไปเกิดบอกว่าทำไง เรามีสมบัติอยู่จะให้เจ้าบอกโอ้ไม่เอาบ้านรวยบ้านรวยแม่พ่อแม่ทิ้งสมบัติไปแล้ว
น่ะ ไม่รับอีก
ไม่เอาไม่เอากลัวเป็นผีแทนมัน
ถ้ารับมาก็ต้องไปเฝ้าสมบัติแทน
อ๋ออืม
กลัวอย่างนี้เพราะเชื่อคนโบราณบอกไง
ครับ
คือปู่ย่าตายายสอนเลยว่ามึงจะไปเอานายจุกนะถ้ามึงเอามึงเถอะมันมึงตายแทนมึงอะ
อืม
กูทิ้งสมบัติให้มึงผานมึงก็ผานสิ
ก็คือตัวทายตัวแทน
ใช่เราคิดอย่างนั้น
อืม
และเราเรียนมาเราก็ถูกปลูกฝังมาแบบนั้นเลยประวัติศาสตร์เรากลัวเราไง
ครับ
เขาก็บอกเป็นคนซื่อนะถ้าเป็นคนเอาแล้ว
อืม
เอาทองมาให้ดูก็ไม่เอาอะไรมาให้ดูก็ไม่เอาไม่เอาทั้งนั้น
อืม
ไม่รับอะไรเลย
เมืองกาญจน์ทุกถ้ำบอกเลยจะพาไปได้หมดเลยลงทุกที่
อืม
สกลนครทุกถ้ำลงทุกที่ไม่เคยหยิบของใครเลยและไม่ยุ่งด้วย
อืม
ใช้เงินซื้ออย่างเดียว
ครับ
มันสบายใจไงแล้วพอ เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องการไปเกิดตรงนี้และเขาบอกว่าเขาเป็นชีเป็นพระ พี่จะถามเป็นเพราะอะไรฟาร์มละโมบ
อืม
เป็นพระเก็บของกินไม่แจกคนอื่น
อื
ก็เลยมาเป็นเปรตเฝ้าวัด
ม
อืม
แต่วันนี้มาเจ้ามาเนี่ย มันพระ15 ค่ำเราเลยไม่เป็นเปรต เราต้องการให้เจ้าช่วย แล้วก็ชี
คือ เขาเป็นพระเปรต
เป็นพระเปรต อ่ะและอีกอันนึงเป็นชีก็เป็นชีเปรตคือหวงของกินพวกชีต่างๆแล้วก็จะคอยจุกจิกว่าพวกชีที่มาบวชน่ะ
อืม
อืม
ว่าเงี้ยก็เลย
อืม
คือเขาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่วันพระเนี่ยจะไม่เห็นเขาแต่วันนี้เป็นวันพระเขาเลยคุยกับพี่ได้เขาบอกมีวิธีเดียว ขอสังกติให้จุ่มน้ำแล้วก็ไปบีบตรงที่หลุมเขา พี่บอกพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาพวกต้องวันนี้พี่บอกเพอวันนี้ปวดท้องเขาบอกเจ้าไม่ได้เป็นอะไรเจ้าโกหกเราอ้าวรู้เดี๋ยวกูโกหกกูกลัวกูจะไปคนเดียวไงคือทุกคนไม่มีใครไปกูแล้ว
อืม
อืม
พระยังบอกเลย3 ทุ่มห้ามออกมาแต่กูเนี่ยมายืนยังคุยอยู่เลยเพราะว่ากูเนี่ยก้าวขาไม่ออกถ้ากูออกกูไปนานแล้วเข้าใจไหม
อ่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไปไม่ไหว
ก็มันคือตึง
สตาร์ทไม่ได้
ตามไม่ได้
ยกก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะเหมือนมันตึงอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงแว่วๆมาที่หูบอกให้สวดมนต์
อืม
สวดเมตตาใหญ่ คนที่สอนเมตตาใหญ่คือหลวงปู่จรัญเพราะพี่รู้สึกปู่อาจารย์
ครับ
สวดเมตตาใหญ่เมตตาใหญ่คือเจโตมุสิกแปลว่ารักและคิดถึงในพุทธศาสนาให้สวดทั้งหมดที่บทวินิปตกากูจะสวดได้ไหมกูต้องสวดหนังสือกูสวดไม่ได้นะ
อืม
แล้วบอกเอาทำไงก็บอกว่าก็ถือว่าจงเป็นสุขประเสริฐอย่าได้มีทุกข์จงเป็นสุขประเสริฐเถิด ท่านอยู่ทิศไหนทิศไหนทิศไหนให้พูดไป อยู่ที่ประจิมก็ขอให้ที่ประจิมจงเป็นสุขสุด จากที่เขาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาค่อยๆละลายละลายไปปุ๊บขาเราค่อยๆขยับยกขึ้นยกขึ้นจนเรายกได้กลับเข้าไปไม่ได้นอนเลยค่ะตาสว่าง
อืม
แล้วก็มีในกลุ่มนั้นโดนลากไปนอนที่เมนในกลุ่มของเราอ่ะเป็นนายตำรวจโดนลากไปนอนที่เมนเพราะมันปามาสวันไร้สาระ
อืมไม่เชื่อ
ที่ไม่เชื่อที่มาลองของ
อืม
โดนไปนอนที่เมนเช้าขึ้นหัวเราะกันกิ๊กเลย14 คนยังอยู่ยังไม่ตายหาอยู่ครบค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผม เห็นว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพญานาคไม่เชื่อเรื่องอะไรเลย
ก็ใช่ก็ไม่เชื่อคือหนึ่งอ่ะ พี่เนี่ยเป็นคนที่แบบตะแบงนะแล้วก็พญานาคมันก็อยู่ที่ไอ้วัดโบสถ์วัดอะไรใช่ไหมเพราะวัดเรามีพญานาคมีอะไรไหมไม่มี ก็ วันหนึ่งหลานหลวงพ่อทิมวัดพระขาวชื่อหลวงพี่เดชให้ไปรับที่วัดวิมุตติ
ครับ
สีคิ้ว ไปรับปุ๊บ อาจารย์เราอาจารย์บุตรอ่ะอาจารย์ใหญ่เราอ่ะที่สอนประวัติศาสตร์เรานะ
ครับ
ให้เราไปหาคนชื่ออินตาทิพย์ อินตาทิพย์
อินตาทิพย์
อินทิพย์ ไปเจอหลวงพี่ป้อมพี่ป้อมบอกเดี๋ยวจะพาไปหาอินตาทิพย์หลวงปู่อินมาพอดีเลยอินตาทิพย์เป็นชายแก่ที่อายุ100 ปี
อืม
ผอมๆรูปที่บ้านมี
ครับ มาที่วัดเหรอ
มาที่วัดนี้เพราะแกสร้างพญานาคอะสร้างพญานาค
อ๋อ
ใหญ่มากเสร็จแล้วปุ๊บ หันมามองเรา เจ้าเป็นลูกเรามาเกิดอ่ะกูแยะเพี้ยนแยะกู
เป็นลูก
เป็นลูก
ลุงน่ะ
ลุงเนี่ยปู่เนี่ยปู่อินเนี่ยเป็นลูกเรามาเกิด
ครับ อืม
เราจะบรรจุพญานาคให้เจ้าโอ้โหกูเจ๋งเป้งเลยกูอยากจะเจอมานานแล้วใช่ไหม
นะ
บรรจุจริงๆ
อยากเจอมานานแล้ว
<laughs> พาทุกคนเนี่ยไปดำน้ำพี่เอก็ไปดำมาแล้ว คนไปดำน้ำคือทุกปีต้องไปล้าง
คือไปดำน้ำก็ไปพิสูจน์ทราบว่าพญานาคนี้มีจริงหรือเปล่า
ไปสุด ครั้งหนึ่งต้องดำน้ำที่บ้านแกก่อนนะ ครั้งที่สองต้องไปนอนบ้านแก
อ่า
แกอยากรู้ว่าครั้งที่สามพาลงถ้ำ
อืม
อ่าฮะ
แต่ก่อนพาลงถ้ำไปที่อุบลราชธานีไปวัดชื่อไปหาคนชื่อสมเด็จ เป็นพระแถวนั้นเขาจะเรียกสมเด็จคนลาวนะไปเสร็จปุ๊บ
อ่า
พี่เจอขี้ข้ากับตัวเท่านี้คางคกอ่ะ
อืม
มันกำลังผสมพันธุ์
ขี้ขาก
ขี้ข้างคากขี้ข้างคาก
กัน มันผสมพันธุ์กันปุ๊บปูบอกว่าใช่เลยเพราะคางคกเสียตัวขนาดนี้นะ
อ่า
ปูบอกใช่แล้วเขามาตามให้เองไป เอากูไปปล่อยที่ถ้ำแกบที่สกลนคร
ครับ
สว่างแดนดิน โอ้โหกล้าป่างเลย พาลงถ้ำเลยครับลงเสร็จปุ๊บพญานาคโผล่มาเลยครับกูเยี่ยแต่คนเดียวแถมจะไม่ขี้ตดด้วยทุกคนวิ่งหนีกูหมดเลยที่กู
อันนี้เห็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรก ไม่มีใครสนใจกูเลยครับและงูตัวเบ้อเร่อก็โผล่มาพอมันเห็นหน้ากูมันถอยหลังเห็นหน้ากูถอยหลังอ่ะกูว่า พุทโธธัมโมสังโฆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธธัมโมสังโฆมันบอกจะท่องทำไมกูท่องจนชินแล้วมันพูดเนี่ยโอ้โหกูแล้วอะไรเกิดขึ้นวะแล้วก็น้องชายเจ้ากุ้งเนี่ยเพราะว่าหลานเขาไม่ได้กับหลานเรา
อืม
พาลงถ้ำไอ้นี่ก็ไม่เชื่อทุกวันนี้ไอ้เชื่อก็เชื่อเลยเพราะมันเจอจริงๆ อ่ะสิเนี่ยอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นความจากที่เราไม่เชื่อต้องกลับไปเห็นจริงๆก็เลยมีความ เชื่อขึ้นมา
แล้วเรื่องที่พี่กระปุกเล่าให้ผมฟังอ่ะเคยเล่าให้ผมฟังอ่ะที่บอกว่ามีผีมานั่งคุยตั้ง4-5
เหมือน
วันแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นผี ที่ตอนไป
ก็คือคืนหนึ่งอ่ะ คือสมัยเรียนหนังสืออ่ะไปทำวิทยานิพนธ์ไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บ สาธุ ขอให้กูได้เกียรตินิยมขอให้กูผ่าน
อืม
กูเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกูนี่หว่า
กู
ไม่ใช่เกียรตินิยมว่าโธ่คิดว่าภาวนาให้เรา
นึกว่าจะขออะไรเออ
ถัดมาที่ผมทำไมปู่เรียกผมไป
ก็คือหนึ่งเธอนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วพี่ก็เห็นเด็กมันอยู่บนขี่คอเธอ
อ่า
พี่ก็เลยถามเธอไปไงถามเสร็จพี่ก็ก้มหน้าเสร็จแล้วปุ๊บพี่เห็นรองเท้ากษัตริย์ มันอยู่ข้างๆตัวพี่
อืม
ให้มันไปทีมันเคยอยู่กูจะให้สมบัติมันต้องการเงินก้อนหนึ่ง แล้วงูใหญ่มันก็โผล่หัวมาคนที่เห็นพี่เนี่ยหลายคนนะที่เป็นร่างทรงเห็นพี่เป็นมีพญานาคอยู่กับพี่ตลอดนะมึงต้องไปไม่งั้นมันแย่จะกินข้าวสักหน่อยเมื่อเรื่องนะทุกคนจะเห็นพี่เป็นพระไม่ใช่ตัวพี่อยากให้บ้านคนที่เองมาเหยียบเนี่ยมีเงินไหมอันนี้เชื่อไม่เชื่อเรื่องมึงนะ
อืม
กูก็พูดแค่นี้กูเห็นกูเนี้ย
อันนี้พี่พูดกับมันใช่ไหม
ใช่เราเห็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็เห็นนี่เราก็เห็น
ผมเป็นยังไงครับ
ของเธอเหรอหนึ่งเธออยากทำให้คนได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์อยากให้คนระลึกถึงบุญคุณแผ่นดินสุขภาพเธอไม่ค่อยดี
ดำดำ อืม เฮ้ยอันนี้แม่นอันนี้แม่นอันนี้
นะ แล้วปู่ก็ยังบอกว่าตัวมันอ่ะต้องไปไหว้พญานาคมันเป็นนาคมาเกิด
AYOTHAYA MEDIA International.